สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ตู้ LD กับ BT ของ Cloud นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตู้ Cloud เนี่ยจะเข้าวันที่ 31 เดือนธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับตัววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการปลดเลเวล 80 ล็อตที่ 2 นะครับ ก็จะมี น้องเลมนะฮะ แล้วก็ วักก้า แล้วก็ยูรินะฮะ แล้วก็จะมีเซเลส แล้วก็เซสเซอร์กับคราวของเรานะครับ อันนี้นะฮะ สำหรับตู้พรุ่งนี้เนี่ยก็ เรามาพูดคุยกันถึงตู้นะครับ ว่าในตู้นี้มีใครที่น่ากดบ้างนะครับสำหรับตัวข้างตู้ ซึ่งหนูเซ พูดผิดนะฮะ หนูเลมเนี่ย ก็จะยังไม่มีอะไรมากนะครับ ใน Japan ก็ยังไม่มี LD แล้วก็ ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมา ก็ยังน่าจะยังตกยุคอยู่นะครับ สำหรับวักก้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ได้ LD แล้วในเซิร์ฟ Japan นะครับ ก็ ผมจำไม่ได้ว่ากี่เดือนนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะหา คาวกับตัวข้างตู้เนี่ย ก็ลองเลือกตัดสินใจดูนะครับ ก็จะมีวักก้าอีกตัวหนึ่งที่มี LD ในอนาคตอันใกล้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูถึงยูรินะครับ ยูริเนี่ยก็ ในเซิร์ฟ Japan ยังไม่ได้ LD นะครับ แล้วก็ได้แค่ปลด 80 ของเราแค่นั้นเอง สำหรับตัวอนาคตที่จะได้ LD มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ไม่รวมคาวนะฮะ ก็จะมีวักก้านะฮะที่เร็วสุด ไม่ผมจำไม่ได้ว่าระหว่างวักก้ากับเซเลสเนี่ยตัวไหนมาก่อนนะฮะ แต่ว่าเซสเซอร์เนี่ยตัวสุดท้ายแน่นอนอีกประมาณ 8 เดือนนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟ Japan ตัวเซสเซอร์เนี่ยก็เพิ่งจะได้ LD เองนะครับ สำหรับถ้าในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแท้งเนี่ย ก็อาจจะเลือกกดตู้ที่มีเซเลสนะครับ เพราะว่าตัวเซเลสเนี่ย แปะแพ้น้ำแข็งแล้วก็ buff ตีน้ำแข็งให้กับปาร์ตี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนางเนี่ยเป็นพวกคล้ายๆสายซอมบี้นะฮะ น่าจะตียังไงก็ไม่ตาย ส่วนวักก้าเนี่ย วักก้าจะเป็นตัวสาย debuff นะครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น debuff ตาบอด ส่วน skill 2ของเขาเนี่ยก็จะเป็น buff ให้ตัวเองนะครับ เร่ง Brave แล้วก็ buff ตัวเอง แต่ว่า LD เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่ามันมี debuff อะไรหรือไม่ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงจานหลักของเรานะครับ พ่อคราวของเรานั่นเอง สำหรับคราวเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะได้แค่ LD กับ BT อย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าตัวเขาจะได้ rework ด้วย ซึ่งการ rework ของ Cloud เนี่ย จะทำให้ skill 1 กับ skill 2เนี่ย จากที่ตี Brave แล้วตี HP เนี่ยแค่ชุดเดียว หลังจาก rework แล้วเนี่ย skill 1 ตี Brave แล้วก็จบที่ HP เนี่ยประมาณ 4 ชุดนะถ้าผมจำไม่ผิด ส่วน skill 2เนี่ยก็ damage เป้าเดี่ยวนะครับ แต่ว่าหลังที่ตี HP แล้วเนี่ย damage splash ข้างนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยก่อน rework ตัว Cloud skill 2อ่ะจะ ทำ damage Brave แล้วก็ตี HP แค่ชุดเดียว แต่ว่าหลังจากที่ได้ rework แล้วเนี่ยก็จะตี Brave กับจบด้วย HP เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดไม่ 4 ก็ 5 ชุดนะครับ แล้วก็จะทำให้ monster ข้างๆเนี่ยติดสถานะลอยด้วย สำหรับ Cloud เนี่ยถ้าเกิดใครอยากเล่นสายการบินนะครับ แนะนำว่าต้องมี BT ด้วยเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าจากที่ผมดูคลิปของ a d o a k นะฮะก็ ทำให้ รู้ว่า Cloud เนี่ย ถ้าเกิดเล่นสายการบินแบบเต็มตัวนะครับ แล้วไปกับพวกทีมบินกับที่เติม Brave อัตโนมัติได้เนี่ย damage อลังการมากครับ ก็ ขึ้น 4 ล้าน 5 ล้านอยู่นะครับ เพราะว่าสามารถ บินได้แบบ พาบินทั้งเกม ในช่วงกด burst ได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่นิยมชอบสายการบินเนี่ย Cloud ต้องมี BT เท่านั้นนะครับ จะมีแค่ LD ไม่พอนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้นิยมเล่นสายการบินเนี่ย ก็อาจจะหาแค่ LD แล้วก็พอได้นะครับ เพราะว่าในตู้อนาคตเนี่ยก็ยังมีอีกตั้งหลายตัวที่ ค่อนข้างจะ อาจจะต้องกดจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับ live stream ก็ เดือนนี้ไม่มีนะครับ งดเพราะว่าติดโควิดครับ แต่ที่ผมอ่านผ่านๆแล้วพอจะจำได้ก็เอาอันที่สำคัญสำคัญก็จะมีแจกเพชรให้เรา 3 วันวันละ 2,000 เม็ดครับ รวม 3 วันก็ 6,000 แล้วก็รู้สึกว่ากาชาน่าจะกดฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ นอกจาก บอกแค่LC Lost Capture กับตัวอีเวนท์ที่มาใหม่ว่ามีใครบ้างแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ มีหอคอยชั้น 19 นะครับ แค่นั้นเอง ซึ่งไอตัว live stream เนี่ยพวกเราก็น่าจะ พอจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราดูจากไทม์ไลน์ของ Japan นะฮะ สำหรับพรุ่งนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยกด LD กับ BT ได้ออกง่ายๆนะครับ ส่วนผมนี่ก็รอลุ้นลุ้นมาก เพราะว่าทรัพยากรไม่มีอะไรจะให้เปิดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าตั๋วจะออกไหม ถ้าได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็น่าจะเสียใจอยู่ พระเอกของเรา คลาวนี่เป็นตัวเดียวที่ผมทำดาบครบทุกเล่มเลยนะฮะ passive ทุกอันนี่มีครบหมด ครบจริงๆ สำหรับเพื่อนๆก็ต้องวางแผนการใช้เพชรกับการใช้ตั๋วหน่อยนะครับ เพราะว่า ไอตัว summon board เนี่ย ที่เราฟาร์มได้อันสุดท้ายมันก็หมดไปแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็จะมีแค่ ที่เป็น boss rush แล้วก็ ดีไวซ์ของ summon ทำให้เราสามารถฟาร์มเพชรกับตั๋วได้อีกนิดหน่อยนะฮะจะไม่เยอะเหมือนกับ summon board เต็มๆนะฮะ ก็เวลา จะใช้เพชรใช้ตั๋วเนี่ยก็ลองวางแผนกันดีๆนะครับ ผมไม่อยากจะแบบว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพอกดแล้วไม่ออกแล้วหัวร้อน พอกดตามอารมณ์เสร็จปุ๊บ ได้ของมาก็ เรียกว่าไงดีใช้งานไม่คุ้มค่ากับเพชรกับตัวที่เราเสียไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ ถัดจากคาวไปก็จะเป็นฟิเลียน แล้วฟิเลียนก็จะเป็นแรมซ่าเนี่ยแรมซ่าเนี่ยตัวที่ must have เลยนะฮะต้องมี LD นะครับของดีจริงๆ เพราะว่าใช้ได้นาน แม้แต่ในยุค Japan ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเอาแรมซ่ามาใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเอามา combo กับตัวคาวเนี่ยโอ้โห ยังไงก็ ลอยด้วย Brave เต็มตลอดแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ สำหรับการวิเคราะห์ตู้กาชาคลาววันพรุ่งนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปการวิเคราะห์ตู้กาชาคลาวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ